สวัสดีครับวันนี้พามาชมเกี่ยวกับไม้ฝานะครับ ด้านในก็จะมีเป็นคร่าวนะครับแล้วก็ยิงไม้ฝาแบบนี้ตัวนี้เราจะใช้ไม้2นิ้ว2นิ้วต่อกันเป็นไม้หน้า4นะอยู่ประมาณ9เซนนะครับ9เซนนะครับแต่ตัวนี้เราเป็นตี บัวออกมาแบบนี้นะครับเป็นตีบัวมานะ ด้านบนเดี๋ยวถ่ายฝ้านิดนึง เหมือนกันนะครับสไตล์เดียวกันนะครับผม นะครับ มา คือ ไม้ฝาของเราเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ นะทั้ง ด้านนอกและด้านในนะ ไอ้ตัวเนี้ย เป็นด้านในแล้วแต่เราจะกรุนะครับ ถ้าตัวเนี้ยด้านนอกเหมือนฝาบ้านนะครับตัวนี้จะเหมือนฝาบ้านเลยฝาบ้านด้านนอกเนี่ยฮะเป็น step อ่ะ ถ่ายฝั่งนี้เข้าไปเนี่ยจะดูความอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆทับกันอยู่นะครับตัวเนี้ยทำด้านนอกได้พอฝนตกมันก็ปุ๊บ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 ลงไปนะตัวนี้นะครับ ทำด้านนอกได้นะครับ โอเคตัวนี้ก็เอาไปปิด เสาพวกเสาปูนได้นะครับเป็นเสาปูนอะไรประมาณเนี้ยนะครับเป็น เขาเรียกว่าไปปิด นะครับเสาปูนเสาไม้อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับเป็นคลิปบันไดเนี่ย ให้ดูแวบๆก่อนบันไดนะครับ นี่ก็บันไดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกกลึงนะ ลูกกลึงก็เหมือนกันตัวนี้ก็เป็นราวนะครับตัวนี้เป็นลูกตั้งไอ้ลูกแก้วนะครับเขาเรียกกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบันไดนะครับเป็นราวบันไดนะตัวนี้กันตกนะครับผม โอเค นะครับที่นี่นะครับบริษัทแสงประไพนะผู้ผลิตและจำหน่ายไม้สักแปรรูปไม้สักประสานและไม้สักโครงจ้อยรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับ ไม้สักประสานนะเราอยู่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 081-801-9942 นะครับสวัสดีครับ